OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาแลกฟรีอีกแล้วนะครับผม เอาให้ครบจบนะครับผม ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี นี้เหรอ Transfer ถ้ามีตัวดีๆเจียมๆสักร้อยหนึ่งร้อยสองนะ เปิดอยู่นะน่าเปิดอยู่นะนะสิบเอ็ดคนนะถ้าหมอเพชรก็พันหนึ่งร้อยก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะแล้วได้ตัวดีๆค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเจมอยู่นะอ่าอยู่ไหนวะ นี่ไงนะอีกคนนึงที่เล็งไว้ก็คือเมสันเมาส์กลางรุกแมนยูนะครับผมอับราฮัมเนี่ยก็ดีนะนะเกมรุกเก้าสิบเจ็ดเลยนะนะเกมรุกเก้าสิบเจ็ดเลยอับราฮัมแต่จริง อังกฤษเหรอเออว่ะถ้าอังกฤษเนี่ยเล่นอีเวนต์ได้นะอังกฤษเล่นอีเวนต์ได้ก็ได้นะอับราฮัมก็ดีนะนาบรีเหรอนาบรีเยอรมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะเมสันเมาส์อังกฤษอีเวนต์ได้นะอีเวนต์พวกแจกทองเนี่ยได้สบายเมสันเมาส์ก่อนละกันนะเมสันเมาส์เมสันเมาส์ไปแมนยูเมสันเมาส์นะเลยเลยเลยโอเคเสื้อใหม่สวยอยู่นะ Snapdragon นะถือว่าสวยเลยนะครับผมโอเคโอเคโอเคสปอนเซอร์หน้าเสื้อ Snapdragon นะครับผมอือหืออือหือ up level ครับผม up level โอ้โหเป็นร้อยดีนี้มาจากไหนวะเนี่ยเป็นร้อยเลยโอ้โหมาจากไหนก่อนผมว่าผมก็เล่นทุกไอดีนะแต่ไอดีนี้เป็นร้อยเลยว่ะนะแต่ส่วนใหญ่ก็เล่นหลักๆก็ไอดีหลักกันแหละมันก็เลยหมดไอดีหลักส่วนใหญ่ก็หมดอะนะนะแต่ดีรองๆเนี่ยไม่ค่อยโอ้โหคือเป็นร้อยเลยว่ะนะและดีรองเนี่ยถ้าดูนักเตะจริงๆแม่งดีกว่าดีหลักนะดีหลักไม่มี showtime ไม่มีอะไรเลยดีแต่ดีรองมีผมก็แปลกเหมือนกันนะฮะโอเคเมสันเมาส์นะครับผมจบสกอร์สี่จบสกอร์สี่อุ้ยเก้าสิบเหรอเอ้ยแปดสิบได้อยู่นะนะครองบอลจ่ายบอลจ่ายบอลแปดจ่ายบอลแปดเอ้ยก็ได้อยู่นะครองบอลสิบสองเออมันมันก็จะประมาณนั้นแหละสำหรับกองกลางและเป็น hole player นะนะโอ้โหขึ้นเก้าสิบแน่ๆแหละนะฮะเอ่อเด็กเป็ดฮะความเร็วเหรอเกมรุกดิเด็กเป็ดโลเวอร์โลเวอร์ห้า หมดพอดี ถ้าดู stat หลักๆล่ะอู้เกมรุกก็ได้ว่ะ เกมรุกครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ได้ รู้ติความโค้งได้ speed ใช้ได้นะอาจจะไม่ได้เรียกว่าแต่ใช้ได้ พลังการยิงใช้ได้ stamina ชิบหายแล้วไง <laughs> stamina น้อยว่ะ โอ้โหไหวปะวะ stamina ค่อนข้างน้อย stat ที่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเหลือง ก็จะมีลูกโหม่ง พวกแข็งแกร่งพวกกระโดดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว แต่อย่างอื่นได้หมดเลยนะแต่ stamina น้อยไปหน่อยนะคนนี้นะวิ่งแป๊บเดียวน่าจะหมด เก้าเจ็ด ถือว่าโอเค เก้าสาม boost มาขึ้นมาสี่ และ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ทุกวันนี้ก็คือถือว่าน้อยนะจริงถือว่าน้อย hole player โอ้โห มันยืนได้หลายตำแหน่งเหมือนกันนะ แต่มันเป็นเป็นแบบเขียวอ่อนนะนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นเต็มที่ หลักๆก็กองกลางกับกลางรุกนะ hole player โอ้โห ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับผมนะความหลากหลายความครบเครื่องใช้ได้เลยฮะ เสียดาย stamina น้อยไปหน่อยนะครับผมแต่ครองบอลจ่ายบอลบุกจบสกอร์เนี่ยใช้ได้เลยนะเกมรุกก็ดี hole player ต้องแบบนี้นะแต่จะยิงได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ skill มีหลักๆก็ปั่นโค้งเหรอ มีปั่นโค้งเหรอวะ แต่ความโค้งมันก็ได้อยู่นะ ปั่นโค้ง ตอกส้นไทยบอลทะลุช่องโอเคเปิดบอลแม่นโอเค มีไทยบอลทะลุช่องก็ก็อุ่นใจแล้วนะครับผมสำหรับเมสันเมาส์โอเคก็ประมาณนี้ยี่สิบสี่ปีเหรอ ถือว่าไม่เยอะนะยี่สิบสี่ปีนะยี่สิบสี่วินิซิอุสก็ยี่สิบสี่ป่ะนะวินิซิอุสยี่สิบสามนะครับผมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีถือว่าดาวรุ่งอยู่นะเมสันเมาส์เนี่ยนะถือว่าดาวรุ่งพุ่งกระฉูดอยู่นะนะยูโรอ่ะยูโรกี่ปีสิบแปดไม่โอ้โหบอลทุกวันนี้เด็กๆมันขึ้นมาไวใช่เป็กจริงเด็กขึ้นไวนะทุกวันเนี้ยนะเจ็ดสิบแปดขึ้นทีมชุดใหญ่ได้แล้วเหมือนเหมือนยามาลอย่างเงี้ยเจ็ดสิบแปดขึ้นชุดใหญ่ได้แล้ว แล้วเก่งด้วยนะนะฮะอือหือโอ้ยามาสิบหกเหรอนะโอเคยอเรนเต้อะยอเรนเต้น่าจะเกือบสามสิบแล้วมั้งผมว่ายี่สิบแปดก็ประมาณนี้เพราะว่าตั้งแต่อยู่มาดริดก็โอ้แรกๆแล้วนะยอเรนเต้เซบายอสเนี่ยรุ่นเดียวกันนะยอเรนเต้เซบายอสนะใกล้เลี่ยกันนะนะมาพร้อมๆกันนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอ่าแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะเมสันเมาส์นะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.